สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวที่คลองยนนะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ลงเรือเฟอร์รี่เนาะที่เราขึ้นมาจากสัตหีบชลบุรีนะครับ มาลงที่สงขลานะครับ แล้วก็พักผ่อน ไปหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ เดินทางไป สำรวจเส้นทางนะครับที่คลองยนโดยทีมงานของออฟโรดสงขลานะครับ ช่างหมีเนี่ยก็เป็นคนนำทาง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ให้ ผมในวันนี้นะครับ
สวยอะ เห็นดูสิเรากำลังขับเรือ <laughs> ดูองศาดูสิครับ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันค่ะ
คลองยนนะครับก็อยู่ห่างจากตัวเมืองหาดใหญ่ไม่นานนักนะครับ ขับรถมาเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ก็สภาพเส้นทางเนี่ยก็จะขับเข้าไปในสวนยางเนาะป่ายางนะครับ แล้วก็ข้ามคลองเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆผมจำไม่ได้ว่ากี่คลองนะครับ แต่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็จะประมาณหลักประมาณสิบคลองนะครับ ก็ปริมาณน้ำในวันที่ผมไปนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าน้ำเยอะแต่ว่า ทีมงานเนี่ยแจ้งว่าวันนี้น้ำน้อยนะครับ แล้วก็สภาพป่าเนี่ยก็จะแบบเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่เหมือนกับเขาปะน้อยเลยที่ผมไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ อันนั้นนี่แบบโอ้โหแห้งแล้งนะครับ แบบร้อนมากนะครับ แต่ว่าอากาศที่เนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับ น้ำเย็นแล้วก็เยอะ เยอะกว่าที่เขาปะน้อยเยอะเลยนะครับ แต่เสียดายเนาะก็อย่างที่เจ้าถิ่นบอกว่าวันนี้น้ำน้อยนะครับ ก็อยากจะมาสัมผัส ในวันที่น้ำเยอะๆเหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเข้ามา ขับเล่นใหม่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมว่าป่าทางใต้เนี่ยค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะความเขียวความชุ่มชื้นเนี่ย มันจะมีมากกว่าทาง ราชบุรีกาญจนบุรีนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับมันเป็นหน้าแล้งไง แต่ว่าทางใต้เนี่ยป่าก็จะอุดมสมบูรณ์เขียวมากกว่านะครับ ก็เส้นทางเนี่ยแหละครับขับรถ เลาะ ข้ามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ บางจุดนะครับก็จะเป็นเนินที่ค่อนข้างจะลื่นชันนะครับอาจจะต้อง เทคตัวนิดหนึ่งนะครับแต่สำหรับรถที่มีอาวุธพร้อมนะครับก็ ไป ค่อนข้างจะง่ายสบายๆนะครับ
จะไปกันถูกไหม
มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา ไม่มีใครเหมือนเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใจไหมเธอ หนึ่งคนที่คุ้นเคย และในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ เรื่องรักหมดใจให้เธอรู้ หากเธอก็รอฉันอยู่ลองกลับมารักกันได้หรือเปล่า ฉันยังรักเธอ
มันลื่นใช่ไหม
รักกับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา และฉันนั้นก็หวังว่าเป็นเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนมันไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืม
หลังจากที่เข้ามาได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็มีน้ำตกเนี่ยให้เด็กๆได้เล่นนะครับจุดนี้แล้วก็เป็นจุดที่เราวะแวะพักกินข้าวกินขนมกันนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเห็นมีคนมากางเต็นท์ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็คุยกับแฟนอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะมาตั้งแคมป์บริเวณนี้ดีนะครับ คือวันนี้นะครับทริปเนี่ยมันเป็นทริปที่ สมาชิกทางสงขลาเนี่ยเขาพามาท่องเที่ยวเนาะแล้วก็กลับนะครับไม่ได้มาค้างคืนนะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องหาที่นอนแหละตอนแรกก็ตั้งใจว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะมาตั้งแคมป์บริเวณนี้ดีนะเพราะว่ามันมีที่พอจะ กางเต็นท์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากในรูปนะครับก็มีคนมา กางเต็นท์บริเวณนี้ด้วยนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นบริเวณที่เด็กๆมาเล่นน้ำได้นะครับแต่ มันก็มีเหตุผลที่เราตัดสินใจจะไม่พักที่นี่นะครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆเล่นน้ำได้ไม่นานนะครับฝนก็เริ่มจะลงมาแล้วนะครับเราก็เลยเดินทางเข้าไปต่อนะครับโดยที่เส้นทางที่เราจะไปต่อเนี่ยก็คือขับเลยจากบริเวณน้ำตกเนี่ยเข้าไปเลยนะครับ ก็ เส้นทางนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจะไปทะลุที่จังหวัดยะลาได้นะครับแต่
ขอความหนูจำได้แล้ว
ล่าสุดที่ข้อมูลที่ได้มานะครับก็คือว่ายังไม่มีทีมไหนนะครับที่ขับรถเข้าไปนะครับส่วนมากเนี่ยที่เราเห็นสวนมาเนี่ยก็จะเป็น ชาวบ้านนะครับที่เข้าไปหาของป่านะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ
รวยมาก
แต่ในอนาคตนะครับ ก็ได้รับข่าวสารว่าอาจจะมีทีมออฟโรดจากทางยะลานะครับมาเปิดเส้นทางนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมเส้นทางกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
อุ้ย ไอใหญ่ ใบไม้ร่วงสวยจัง ทางแบบ เป็น โอ้ย
ฝนกับภาคใต้นะครับก็เหมือนจะเป็นของคู่กันนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราออกจากน้ำตกมาเนี่ย
เหมือนจะฝนแรงอยู่นะข้างนอก
ฝนเนี่ยก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามีสลับหยุดบ้างนะครับในเส้นทางนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ผมกับแฟนแล้วก็พี่พงษ์นะครับหนึ่งในสมาชิกที่ร่วมคณะไปกับเรานะครับลงไปดูลายให้แล้วก็ ลงไป ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับจุดนี้นะครับเนี่ยจุดที่เราลงไปยืนอยู่กันนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยที่ลงไปเนี่ยมีตัวทากเนี่ยเกาะติดมาทุกคนเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ความดิบชื้นของป่าเนี่ยจะมีค่อนข้างมากนะครับต้องบอกว่าผมไปออฟโรดมาเนี่ยยังไม่เคยเจอทากที่ไหนเลยเนาะ ที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นที่แรกนะครับถึงแม้ว่าทาง อาจจะเป็นด้วยว่าอย่างทางเพชรบูรณ์เนี่ย ที่เราไปผาตากบ่อยๆก็ไม่เจอนะไม่เจอทากนะครับแต่เห็นว่าทางการทางราชบุรีเนี่ยก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปช่วงหน้าฝนไง ฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เจอทากบริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตัดสินใจว่าจะไม่นอนในป่านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวทากหรือว่าพวก สัตว์ต่างๆเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการจะนอนสักเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยฝนตกด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จึงตัดสินใจเนี่ยกลับไปนอนที่หาดใหญ่นะครับ
คุณต้องบอกว่าภาพนี้ดีมาก อืม มันค่อนข้างเงียบนะ เหมือนไหม
เป็นคนหลังผมจะติดเยอะเลย ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่ง ทากติดนิ้ว
ทาก ทากดูดเลือดทากป่า
มันออกไงพี่หรือมันกระโดดลงเอง
ก็ดึงออกไปไงคะ เดี๋ยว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 
ดดึงออกได้เลยใช่ไหม
อ่ะดึงออก
<laughs>
อ๋อตัวนี้มันร้ายเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เห็นเนี่ยมันดูดเลือดจนเต็มอ่ะพี่
อ๋อมันถึงจะออก
พอเต็มแล้วมันก็จะหลุดไปเอง
ใช่ใช่ หัวมันเริ่มโตแล้วนะ มันน่าจะดูด แต่สำรวจแล้ว มันยังไม่มีมันยังไม่มี
ถ่ายในรถก็ได้ถ้ากลัวมาไม่นี่หรอก
ใช่มามีก็เอาถ่ายในรถแล้วแหละ
ช่องแคบต้นไม้นะครับพลิกขึ้นมา
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้รถจ้างหมีใหญ่กว่ารถผมเยอะเลย
รถมันกว้างกว่า
น้ำ
ผู้หญิง
อ้า ป้าป้ามันกอหนูมันกอมาไม่อยู่
ไหนอะ
เนี่ยที่ขา
<laughs>
ก็ว่าอะไรคันคัน
ค่ะ <laughs>
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ย เสียวแวบ อุตส่าห์คิดว่ารอดแล้วนะ
โอ้นี่ไงเต็มเลย แป๊บหนึ่งนะผมขอเคลียร์ท่าก่อน
เต็มขามามีเนี่ยแหละ
ดูดิ
น่าจะเป็นตอนที่
ดูดิ
ไหน
เต็มเลย
อี
ออกออกทากเต็มในรถเลย
ไม่เคยค่ะ
ไหนมาจอแล้วก็ดูตามตามขาก่อนดีกว่าครับ มันมันน่าจะเดินขึ้นมาทางขาครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไปได้ครับผมไม่ไอ้นี่ทอนไม่ได้กลัวอะไรนะแต่ว่าเมียกลัว
ถ้าเกิดมันกัดมันอะไรมันมันลำบากดิ
ก็ ตอนนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับตากล้องเนี่ย น่าจะลงไปถ่ายคลิปให้ไม่ได้แล้วนะครับทากทากเยอะมากดุมาก เมื่อกี้เปิดลงไปแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นรถมาประมาณสามตัวได้ แต่ว่าเขาก็ยังตัวเล็กๆนะ
มันคือปลาดิบชื้น
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีไม่น่าจะมีคนเข้ามานะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
น้อยครับน้อยน้อย
ดูสิ ดูสิ ระยะประชิดมากค่ะ
ฝนตกหลายวันด้วยแล้วกิ่งไม้มันก็
ว่ามาตื่นเต้นแล้วนะ เข้ามานี่ตื่นเต้นมากกว่าอีก
มา ลงบนทางครับ
โอ้น้ำเย็นมาก วันนี้รองเท้าไม่ค่อยพร้อมรองเท้าแตะ
พี่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ต้นเปลี่ยนรองเท้าผมไหม เดี๋ยวรองเท้าผมก็ได้พี่ถอดรองเท้า
ลายไหนฮะ ไปลายนี้เหรอ
พื้นที่เอกประวัติศาสตร์วันนั้นมาสิบขึ้นสิบคันก็ได้สองคัน
เดี๋ยวเล็งเล็งต้นไม้เอาไว้วินด้วย
ก่อนเล่นวันนี้อีก
มาเลยมาเลยพวกมาเลย
อืม
จะติดอกไหมไอ้คนนี้ก็กั้นไว้
อ๋อ คือเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทางเดิมเมื่อกี้ใช่ไหม
เฮ้ย เปิดแล้วนี่หว่า พงเปิดแล้วมึง ไม่เห็นแล้วมึง
เข้าป่าระวังทาง อะไรนะพี่พี่มา ฮะ ปิดอ่ะ มันจะมีพวกนู้นน่ะพี่ต้น พวกที่ดำดำดินปลาพวกนี้ครับ ดำไปตามสายน้ำเนี่ย มันก็ผีมันก็ไม่ได้มาเลยอ่ะ
อืม
อ๋อถือว่าเขาเกิดการสร้าง เราเนี้ย ต้องหมดเยอะช่วงนี้ไม่ต้องยังผิดกฎหมายอ่ะเขาเลยปิด
อ๋อ ก็เลยปิดแบบนี้
เนี่ยขึ้นมาเลยล่ะ
นะ
ขึ้นมาก็ถอยออกล็อกอ่ะ
วัดใจนะขึ้นได้ไหม
แต่ว่าพี่ต้นจะลองขึ้น
คือ ฝั่งนู้นก็คือไปมาเลเลย
ใช่ครับ
ยังยังเป็นประเทศไทยอยู่ครับมันจะวิ่งเลาะชายแดนนะ
เหรอคะ อ๋อ
มันจะเป็นหลักเกณฑ์
อืม
เป็นด่านพรมแดน ด่านพรมแดนไทยจังโหลนะครับที่จะวิ่งไต่แนวสันริมแดนเนี่ย
อืม
ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวลงมาดูหน่อย
เหมือนที่ผมบอกครับบางทีเขาไปดำน้ำยิงปลาพวกนี้
มันมีความหวาดระแวงมาก
เยอะมาก
อืมแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ผ่านได้ รถยนต์ผ่านไม่ได้
มอไซค์อะไปได้
แต่วันเสาร์เนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็จะเปิด
ใช่
อ่ารับรับทีมออฟโรดจากยะลา แล้วก็วิ่งวิ่งผ่านทางนี้ครับไปออกด้านนอก
อ๋อ
ครับ
อ๋อแสดงว่า
เดี๋ยวก็ถามว่าทำไมไม่ไปออกหลักเขต
เราต้องไปเดินกิ่ง
อ่า
หลักเขตไปด้านนอก
ไม้
โอ้อะไร
กิ่งไม้ไม่ใช่
กิ่งไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กิ่งไม้
กิ่งไม้ ไม่ใช่
กิ่ง
ท้ายชี้อยู่
มันคือท่า
ไม้
เมื่อกี้ ยกก้นโด่งอยู่
เมื่อกี้มันเออมันหมุนติ้วติ้วอยู่
เออเหรอ
กำลังพูดอยู่เลยว่าเราต้องไม่โดน
ไหนอ่ะ เนี่ยกัดที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
หล่นไปแล้ว
อืม
เออ ไป
โอ้โหไปเถอะ
ไม่ไม่ได้เจ็บอะไร
มันไม่
ไม่มันไม่เจ็บครับแต่มันกันคัน
มัน มัน อย่าแหยงอ่ะมันอย่าแหยงอ่ะ
ตกใจ ตกใจ
โดนท้าเกาะของตัวแล้ว
ขึ้นมาถึงก็ต้องท้ายรอบอ่ะ ขึ้นมาถึงก็ต้องท้ายรอบอ่ะ
ไม้กับว่าบุญนะ
ไม่ธรรมดาป่าใต้
วันนั่นเอง
เรื่อยๆอ่ะอ๋อ
เป็นป่าดิบชื้น อันนี้กิ่งไม้อันนี้ไม้ไผ่
แต่ไม่น่าจะขึ้น อย่าลงก็ได้นะ
ไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามาก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ครับมาก็กลับแค่นั้นไปได้อีกก็น่าจะลองอยู่
อืมใช่ถ้าไปได้เนาะ
ลงมาแล้วนะคะเราไปต่อไม่ได้
แอร์ล็อกหน้าหลังครับหมุนสี่ล้อ
ยืนนิ่งๆไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ปีอย่างนั้นนั่นแหละ มันลื่นอยู่ที่มันไปไหนเลย
จากจุดนี้นะครับก็ตัดสินใจกลับนะครับ เพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้ว ก็เป็นแท่ง แท่งปูนนะครับกั้นไว้นะครับ
เออเกรงใจ
อีกหน่อยก็อาจจะต้องรอทีมงานออฟโรดยะลาเนาะถ้าเขาจะมาสำรวจนะครับ ก็ดีนะอนาคตถ้าเกิดว่าเราได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ขับเข้าไปไปทะลุถึงยะลานะครับ ก็เปิดการท่องเที่ยวออฟโรดเส้นใหม่ๆ สำหรับโซนภาคใต้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็เดินทางกลับ ทางเดิมนะครับ แล้วก็ แต่เราจะไม่กลับจนถึงทางเข้าคลองยนเนาะมันจะมี จุดหนึ่งนะครับที่ผมเลี้ยวขวาออกไปนะก็จะไป ออกที่อ่างเก็บน้ำนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางสงขลานะครับ พาไปเล่นนะครับ มันก็จะเป็น วิวริมอ่างเก็บน้ำนะครับ
ยังคงเฝ้ามองเธอ อยู่ตรงนี้ ที่ที่เคยมีเธอและฉัน แม้ว่าเรา ความทรงจำเลือนไป หวังว่าเราจะกลับมาพบกับคนที่คุ้นเคยคนที่ ใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา ไม่มีใครเหมือนเธอ และในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใช่ไหมเธอ กับคนที่คุ้นเคย ในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ ยังรักหมดใจให้เธอรู้ หากเธอก็รอฉันอยู่โปรดกลับมารักกัน เมื่อฉันก็รอเธอ
ไหน อ๋อ อ่ะ
เดี๋ยวด้านนี้หน่อย
แม้ว่าเราต้องห่างไกลแต่ความทรงจำไม่ลบไป แต่หวังว่าเราจะกลับมารัก กับคนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมา
ฮ่าฮ่า
หนึ่งคนที่
เฮ้ย
ไม่มีใครเหมือนเธอ แต่ในวันนี้ไม่อาจเก็บซ่อนเอาไว้
ไม่ต้องบอกลายเอาเลยเล่นมาเลย
กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ไม่ลืมใจไหมเธอ คนที่คุ้นเคย
เฮ้
และในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ ยังรักหมดใจให้เธอรู้หากเธอก็รอฉันอยู่
เอาแล้ว หาทีเด็ดให้ ไม่ไม่ต้องยก
ฉันยังรักเธอหมด
อย่ายกพี่ โอเค ไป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 ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเยอะๆเลยพี่ พวงมาลัยซ้ายขวาเยอะหน่อยโอเคอ่าเยอะๆเลยใช่ใช่ถูกต้อง ไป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 ไม่ต้องยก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 
คนที่เข้าใจ
เป็นครูอะ
มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหม กี่คนที่ผ่านมาหนึ่งคนที่ตามหา
นี่ไง
และฉัน ไม่อาจ ไว้ กลับมาได้ไหมเธอ ยังรักหรือเปล่า ฉันไม่ เคย แต่ในตอนนี้คงต้องบอกสิ่งที่เก็บไว้ ยังรักหมดใจให้เธอได้รู้ หากเธอก็รอฉัน จะกลับมารักกัน
ขึ้นง่ายๆสบายสบายเลย
ฉันยังรักเธอหมดใจ
สุดท้ายนะครับ ก็ทางกลุ่มออฟโรดก็พาผมมาที่ สถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของพี่อิงนะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิก ของทางสงขลาเขานะครับ แต่ว่าพี่อิงเนี่ยน่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวกับผมในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่อิงไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็เลยมาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลานกางเต็นท์หรือเป็นรีสอร์ทนะครับ แต่ว่าทางเนี่ย พื้นที่เนี่ยเพิ่งปรับนะครับ แล้วก็ฝนลงโหบอกผมบอกเลยว่าทางแบบนี้น่ากลัวมากนะครับ เพราะว่ามันลื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรบังเลยนะครับ คือเสียวตอนลงมากครับ คือตอนขึ้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าแบบโอ้โหทางมันค่อนข้างจะชันนะครับ ตอนลงเนี่ย บวกกับความลื่นด้วยเนี่ย ถ้าไม่ได้มี ทักษะหรือตัวช่วยมากพอเนี่ย ผมว่า ทางเนี้ยลงน่ากลัวนะครับ ลงน่ากลัวเหมือนกัน แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ก็เอาของที่ระลึกนะครับ มาฝากพวกพี่ๆเขานะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทาง Yellow Root ด้วยนะครับ พี่ชายของผมเองก็พี่โอ๊ตนะครับ ฝากแก้วมานะครับ จริงๆพี่โอ๊ตเนี่ยจะเดินทางมากับผมด้วยในทริปนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะติดภารกิจก็เลยไม่สามารถขึ้นเรือมาด้วยกันได้นะครับ แล้วก็แสดงความเสียใจกับพี่โอ๊ตด้วยนะครับ เพราะว่า เรือเขา ปิด คือเรือเขายกเลิกเส้นทางชลบุรี สงขลาแล้วนะครับ ก็เสียใจกับพี่โอ๊ตด้วยนะครับ ไม่ได้เดินทางแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นข้าวเกรียบหอยนางรมนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็ขายอยู่แถวบ้านนะครับ ยังไม่ได้ขายออนไลน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยผมขายอยู่ ยี่สิบห้า บาท สี่ถุงร้อยเนาะ ถ้าผมส่ง สี่ถุงเนี่ยค่าส่งประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปที่ ภูตาจอนะครับ พังงานะครับ ก็ถือเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะประทับใจนะครับสำหรับออฟโรดภาคใต้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ